สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร วันนี้มารีวิวลำไยครับ หลังจากที่พ่นสารไอ้พ่นเออไม่ใช่พ่นสารจะพ่น ข้าวเหนียว พ่นได้สิบวันแล้วครับ นะ ก็รูด ประมาณนี้นะ ใหญ่กว่าเมล็ดถั่วเหลือง ไอ้ตอนที่ฉีดยาเนี่ยก็ประมาณเม็ดถั่วเหลืองนะครับ นี่ประมาณเม็ดนี้ แต่ว่าประเดี๋ยวนี้ ใหญ่กว่า นี่ใหญ่นะ ใหญ่กว่าเม็ดถั่วเหลือง อ่ะ ก็ ติดลูกอยู่พอประมาณครับ อ่าใช้ได้ครับสวย ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ อ่า ต้นใหญ่ดี เอาไป ดูข้างในครับข้างใน ที่อยู่ใน ข้างในนี่ก็มีครับ แบบนี้เลย ตอนที่แต่งกิ่งก็ หลังจากแต่งกิ่งไปแล้วเนี่ยคือแบบว่ามันโปร่งออกมาเนาะโปร่งออกมาแล้ว เวลาออกช่อก็ แทงช่อออกมาด้วยครับ อันนี้แทงช่อมันเป็นเดือนละ พ่น ต้นเดือนแล้วนะต้นเดือนที่ว่าไอ้พ่นข้าวเหนียวเนี่ย มันได้ สิบวันเกือบเกือบสองอาทิตย์แล้ว เกือบสองอาทิตย์ ครับ อ่าต้นนี้ต้นใหญ่อ่า ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นใหญ่ อ่า อ่านี่ต้นนี้ก็ใหญ่นะ อ่า ต้นนี้ต้นนี้ใหญ่สูงด้วย <coughs> ครับ ก็ ติดลูกอยู่ สวยครับ ให้ได้ อ่าหลังจากที่ พ่นข้วนเหนียว นะ ก็ยังสำรวจแล้วไม่มีนะ ไม่มีเม็ด ที่ว่าจะร่วงนะไม่มี บริเวณ สมพุ่มนี่ไม่มีนะ อ่าตอนนี้ยังไม่มี ก็ใช้ได้ครับข้วนเหนียว พวง สวยงามครับ อันนี้ต้นนี้ก็ สูง สูงเท่าต้นเมื่อกี้เลย ครับ อ่า อันนี้ช่อช่อยาวอยู่ครับต้นนี้ต้นใหญ่ แทงช่อมาประมาณสัก หนึ่งฟุต ยาวประมาณหนึ่งฟุต ครับ อ่าที่ยาวกว่าหนึ่งฟุตก็มีนะข้างบนนะ ยาวๆนี่ก็ ฉีดขวดเหนียวต่อไปก็บำรุงแบบ ฉีด ป้องกันนะป้องกัน แมลง ยังมีแมลงอยู่นะครับแมลงมันจะ มาเซาะเนี่ยเปลือกเนี่ย มันจะเซาะเซาะเซาะเปลือกแล้วก็ ถ้า ถ้าลูกใหญ่ขึ้นมามันจะขยายนะ ถ้าขยายเนี่ยมันแตกเลย อ่าคืออันนี้ป้องกันไว้ก่อนต้อง ตอนฉีดฉีดฆ่าแมลง แล้วก็เชื้อรา ใส่จับใบด้วย ฮอร์โมนด้วย ครับ อ่าตอนนี้ก็ คลิปนี้ก็รีวิวประมาณเท่านี้นะครับ ลำไยหลังจากที่ ฉีดขวดเหนียวไปแล้วนะครับ ก็ อยู่ใน การเจริญเติบโตที่ดีครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ฝนเยอะนะ ฝนตกเมื่อวานนี้เยอะ มีลูกเห็บด้วยครับ อ่าครับ ก็เลยมาสำรวจว่ามันจะมีไอ้ ลูกลำไยจะเสียหายหรือเปล่า อ่าเท่าที่สำรวจมานี่ก็ ไม่มีนะครับยัง ไม่มีเสียหายครับ แต่ดูมันนี้ก็ปกติครับ อ่าต้อง อ่า ดูแลกันต่อไปครับฉีดยา ต่อ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม สวัสดีครับ